กฎแห่งกรรม เรื่อง สูงวัยจิตใจงาม แก่แต่กาย ทำไมคนที่มีอายุมากเกิน เจ็ดสิบ ปี จากนั้นส่วนมากแล้วก็จะจากไป คำตอบก็คือว่ามีเหตุผลสามประการที่เป็นเช่นนั้น ถ้ามีใครที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปีแล้ว และเป็นเช่นนั้น ให้ฟังคลิปนี้แล้วปรับตัวตามก็จะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนั้นไปได้บ้าง ตามหลักจากการวิจัยได้กล่าวว่า ผู้ที่มีช่วงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปนั้น จะดำเนินชีวิตต่อไปก็ยากยิ่งนัก เพราะในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า สภาพร่างกายจะทรุดตัวลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสามประการดังต่อไปนี้ ประการที่หนึ่งคือจิตใจแก่ หรือจิตใจถดถอยจิตใจที่ท้อแท้ถดถอย ก็จะทำให้ร่างกายที่ยังไม่ถึงเวลาถดถอย จะถดถอยก่อนเวลา เพราะจิตใจเป็นเหตุ การที่จิตใจท้อแท้ถดถอยส่งผลให้อารมณ์ ความรู้สึก สภาพร่างกายแย่ลงไปด้วย ไม่สบายใจ ไม่มีความสุขอีกด้วย ประการที่สองคือการสูญเสียความมั่นใจ ผู้ที่สูงวัยอายุเกินเจ็ดสิบมักจะขาดความมั่นใจในตัวตนเอง คิดว่าตนเองนั้นไม่มีความสามารถ ไม่สามารถตามทันโลกใบนี้ได้ ตามทันสังคมนี้ได้ มักจะคิดว่าถูกสังคมทอดทิ้งเสียแล้ว เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าตนเองนั้นไร้ค่า ตนเองไม่มีประโยชน์อะไร ในโลกที่ก้าวกระโดด หรือยุคเปลี่ยนผ่านเช่นนี้ ตนเองไม่สามารถชำระเงินผ่านมือถือได้หรือใช้เครื่องมือที่สังคมกำลังใช้กันอยู่นี้ ตนก้าวไม่ทันโลกใบนี้ ไปไม่เป็นและยิ่งแย่กว่านั้น ยังรู้สึกถูกลูกหลานทอดทิ้งอีก คุยไม่รู้เรื่องกับลูกหลาน ตามไม่ทันลูกหลาน ยิ่งทำให้อยากจะอยู่ตามลำพัง ไม่พูดไม่คุยกับใครๆ เก็บตัวเงียบ สถานการณ์แบบนี้ถ้าปล่อยไปอาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่าย เพราะสภาพจิตใจที่หมดหวังสิ้นหวังของคนในกลุ่มนี้ มักจะคิดถึงคู่ของตนที่จากไป บางคนขาดคู่ชีวิตไม่เหมือนเดิม เกิดการชะงักงัน ดำเนินชีวิตต่อไปได้ยาก ถ้าไม่สามารถปรับตัวได้ ไม่นานจะเห็นคนหนึ่งที่เพิ่งจากไป ไม่นานก็อีกคนหนึ่งก็จะจากไปตามกันไปนี่แหละ ประการที่สามคือ มีความรู้สึกสูญเสียตัวตนเอง อายุเกินเจ็ดสิบปีไปนั้นมักจะมีความรู้สึกที่ว่าตนเองไม่ใช่เป็นคนสำคัญอีกต่อไป ไม่ใช่เป็นผู้นำอีกต่อไปด้วย กลายเป็นคนอื่นนำบอกเขาให้ทำตาม ยิ่งถ้าสุขภาพไม่ดีอีกด้วย ก็จะต้องให้คนอื่นมาดูแลอีก เขาก็จะยิ่งรู้สึกกันว่าตนเองไม่ได้เรื่องเอาเสียเลยไม่ได้ดังใจรู้สึกอับอายว่าตนทำอะไรไม่ได้ สูญเสียเกียรติและกลายเป็นภาระของลูกหลานไป สังคมไร้ค่าไร้ความหมายหดหู่ ลักษณะแบบนี้ถ้าไม่สามารถปรับสภาพจิตใจของตนได้แล้ว ก็จะทำให้สภาพการยิ่งแย่ไปกว่าเดิมมากขึ้นเรื่อยๆมีข้อเสนอแนวทางแก้ไข หกประการดังต่อไปนี้สำหรับผู้ที่มีอายุเกินเจ็ดสิบปีไป หกประการนั้นก็คือ ประการที่หนึ่งเอาใจใส่คู่ของตนเอง ดูแลเอาใจใส่ดูแลคู่ของตน รักษาทนุถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน สร้างความตื่นเต้นความน่ารักกับคู่ของตนให้ดี ไม่ต้องไปสนใจเลี้ยงดูลูกหลานมากนักหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับลูกๆของคุณจนมากเกินไป จำไว้ว่า คู่ของคุณคือของแท้ที่อยู่ด้วยกับตัวคุณ เป็นคู่ทุกข์คู่ยากที่แท้จริง จงถนอมเอาไว้ให้ได้นานๆประการที่สอง มีบ้านมีรังเป็นของตัวเอง ก็คือบ้านที่อยู่อาศัยนี่แหละ บ้านใหญ่บ้านโตแต่ไม่ใช่ของคุณก็ไม่มีประโยชน์อะไร อายุมากแล้ว ควรมีบ้านที่เป็นของตนเองเสียแม้จะเป็นบ้านที่เล็กๆเอาไว้หลบแดดหลบฝนเป็นที่พักพิงสงบที่ไม่มีใครจะมาไล่เราออกไปได้ บ้านของพ่อแม่มักจะเป็นบ้านของลูกๆเสมอ แต่บ้านของลูกอาจไม่ใช่บ้านของพ่อแม่ก็ได้นะ ดังนั้น คนเราถ้าแก่ตัวแล้ว ต้องมีบ้านของตนเอง เพราะบ้านนั้นเป็นที่สุดท้ายแล้วเป็นรังที่อยู่ที่เราจะได้พักพิง เป็นพื้นฐานที่ต่ำที่สุด ที่ทุกคนที่แก่แล้วต้องมีไว้ ประการที่สามคือ มีเงินก้นถุง คนที่แก่แล้วไม่ควรที่จะแก่แบบมือเปล่า คือแก่แบบที่ไม่มีอะไรติดตัวเลย แม้เงินนั้นจะไม่ใช่แก้วสารพัดนึกก็ตามที แต่การไม่มีเงินหรือสมบัติอะไรเลยนั้น เป็นความประมาทที่ให้เกิดขึ้นไม่ได้โดยเด็ดขาด เมื่อแก่ตัวแล้ว อย่าขี้เหนียวกับตนเองจนเกินไปอยากกินอะไรก็กินอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ไป อยากมีความสุข ก็ให้ตนเองมีความสุขไปเลย ต้องรู้จักการใช้ชีวิตให้เป็นด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่า เหลือเงินไว้กับตัวเองยามฉุกเฉินที่จำเป็นต้องใช้ด้วยล่ะ ประการที่สี่ก็คือมีสมบัติชิ้นสุดท้าย สมบัติชิ้นสุดท้ายคือสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีก็คือสมบัติชิ้นสุดท้ายนี่แหละ ที่มีค่าที่สุดของตัวตนเองของเรานี่แหละ และยังเป็นสมบัติของบุตรหลานอีกด้วยนะ ช่วยลูกหลานประหยัดทั้งเวลาและทรัพย์สิน เมื่อเรามีสุขภาพที่ดีๆมีสุขภาพที่ดีแล้วจึงสามารถมีชีวิตที่ดีได้และไม่เป็นภาระของลูกหลานอีกต่างหาก ประการที่ห้าก็คือมีเพื่อนเก่า เพื่อนเก่าจะนำมาซึ่งความชื่นบาน มีเวลานัดกับเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันเดินป่าท่องเที่ยว ฝึกสมอง เล่นกีฬาเล็กๆน้อยๆในร่ม คุยสร้างสรรค์ คนที่แก่แล้วทำสิ่งที่เคยฝันอยากทำแต่ไม่มีเวลาทำ ทำตามความฝัน แก่แล้วมีคู่มีเพื่อนร่วมกัน เราจะไม่รู้สึกเปล่าเปลี่ยวหรือเหงา แต่ชีวิตมีแต่ความร่าเริงสนุกสนานก็จะมีสุขยิ่งขึ้นไป ประการที่หกคือ มีความสุขตลอดชีวิตเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วนี่เครียดมาก็มีแล้วนี่ บัดนี้เป็นเวลาที่จะมีความสุขบ้าง ให้ทุกวันเป็นวันแห่งความสุขเลยนะ ทั้งหกประการที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ถ้าได้ไปทดลองทำ จะเห็นผลและทุกๆวันชีวิตก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และความคิดที่ว่าเราแก่แล้วนะ ไม่มีประโยชน์แล้วนะ ความคิดเช่นนี้จะค่อยๆจางหายไป จะดูเหมือนยิ่งหนุ่มยิ่งสาวขึ้นทุกวี่ทุกวัน รวมทั้งท่าทีในจิตใจทัศนคติอารมณ์ สุขภาพก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆคนแก่ทั้งหลายจงฟังสิ่งดีๆต่อไปนี้ ยามเช้า ถ้าท่านตื่นขึ้นมาเพราะเสียงนาฬิกาปลุกหรือโทรศัพท์มือถือดังหรือเสียงอื่นๆก็ขอจงยินดีได้เลยว่านั่นแสดงว่าท่านยังอยู่ครองบนโลกชีวิตนี้อยู่ หลังจากตื่นนอนแล้ว จงได้ดื่มน้ำอุ่นๆสักสี่ห้าแก้ว แล้วส่งข้อความถึงคนที่ท่านรักและห่วงใยได้เสมอๆนั่นก็จะแสดงว่าสมองยังเฉียบและมีสุขภาพดีอยู่ ท่านสามารถเริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสได้ต่อไปอีก ต่อไปถ้าท่านยังได้รับข้อความและโทรศัพท์จากเพื่อนๆบางคนชวนกันไปรับประทานอาหารเล่นเกมกีฬาและพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าท่านมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนที่อยู่รอบข้างเพื่อนฝูงมิตรสหาย ยังคงคิดถึงท่านอยู่เช่นเดียวกัน บางครั้งบางคนอาจจะพูดให้ร้ายบ้าง หรือนินทากันลับหลัง นั่นหมายความว่าท่านยังเป็นคนสำคัญในใจของพวกเขาอยู่นะ ซึ่งเขาไม่มีชีวิตที่ดีเหมือนกับท่านหรอก จึงควรรู้สึกว่าเรานั้นยังโชคดีอยู่ มีความสุขอยู่ดีนะ ถ้าหากว่าท่านออกไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ เช่น ไปรับประทานอาหารพูดคุยกันเที่ยวด้วยกัน ทัศนศึกษาในสถานที่ต่างๆ และเปลี่ยนสภาพแวดล้อม นั่นย่อมพิสูจน์ได้ว่าท่านมีมาตรฐานชีวิตที่ดีแน่นอน ถ้าหากว่าท่านมีอายุเกิน หกสิบห้า ปี จงดีใจและภูมิใจ เพราะมีงานศึกษาวิจัยระดับโลก ที่ชี้ว่ามีบุคคลแค่ แปด ใน หนึ่งร้อย คนที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีนะ นอกนั้นเสียชีวิตก่อน ถ้าท่านยังสามารถออกไปจ่ายตลาดได้ ซื้อผักปลามาทำอาหารเอง สายตายังดี หูยังดี รู้วิธีส่งข้อความทางโทรศัพท์มือถือ เขียนบันทึกความทรงจำ เขียนเรื่องราวต่างๆได้ นับว่าท่านเป็นผู้ที่โชคดีที่สุด ที่มีชีวิตประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าหากว่าท่านยิ้ม เมื่อกำลังได้ฟังบทความนี้ แสดงว่าท่านเป็นคนที่มีความสุขและภาคภูมิใจในตัวตนเองอยู่นะ บทความทั้งหมดนั้นมีความหมายและเป็นจริง ถ้าหากว่าท่านผู้สูงวัยทั้งหลายได้ส่งบทความนี้ต่อไปให้เพื่อนๆได้ฟังกัน แสดงว่าท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีน้ำใจงาม และตัวท่านก็จะเป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีอีก เป็นคนที่รักผู้อื่นอยู่เสมอนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ